กับพี่น้องครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านเฮาพาโชค อ่ามื้อนี้มาตามปู่ห้าเจ็ดแปด อ่าเป็นจังไดแนวทางปู่ห้าเจ็ดแปดเฮามาติดตามกัน ครับเข้ามาแล้วจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนี้เด้อกดกระดิ่งอ่าเพื่ออ่าบ่ให้พลาดคลิปต่อไปเอามาติดตามปู่ห้าเจ็ดแปดครับ
งวดก่อนเพิ่นให้มาหางเดียว ให้
อ๋อ
เก้าเจ็ดห้าหางเดียว
อ๋อครับ
บ้านนี้ตัดเลนพันเลนบ่ได้
อืม แตะก่อนมาเก้าเจ็ดห้า
อืมมันมันเป็นเลขกัน
เลขกันมันซื้อบ่ได้แล้ว
มันก็ให้มาเลขเพิ่นเด่นตัวนี้
อ่าเดี๋ยวนี้เลขสี่เจ็ดเก้า
อืมเพราะว่ามันก็เข้ากันอยู่
ตัวเด่น ครับก็ของนี่เราของอาจารย์เนาะ
อืม ของเพิ่นเพียงแต่ว่า เขาว่างกับหลักสิบระว่างหลักสิบเจ็ด เก้าระว่างหลักหน่วย
ครับ
ของข่อยระว่างเก้าหลักสิบ
อืมหลักสิบนี่เป็นของอาจารย์เป็นเก้าเนาะ
ตัวนี้ก็เข้ากันก็ปูสี่ศูนย์ตัวนี้ก็เข้ากัน เนื้อเข้ากัน
อ๋อครับ
เลขนั่นเขาให้มานั่นเขายืนไว้ล่างแปดห้า
ครับ
เลขมันสิขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่ง
โอ้สี่ศูนย์สี่ศูนย์
เขาจะบ่ให้มาเป็นครูเด้
สี่ศูนย์พระไทยบนบ่ครับ
อ่าอ่า เขาจะบอกบอกว่าเป็นครูตัวนี้เด้อเพียงแต่ว่าเขาให้ยืนไม่เพียงว่าแปดกับห้านี่มันจะขึ้นแต้มลงแต้มเท่านั้น
อืม อืม อันนี้เป็น ตัวดับ
อันนี้มันดับคู่นี่งวดก้อนกับสี่ศูนย์สามห้าหกหกเจ็ดเก้าแปดสองห้าเก้าเก้าห้าแปดศูนย์ศูนย์แปดสิบเอ็ดสองสี่สี่สองมันมาออกมันมาออกหกหนึ่งก็ห้าเจ็ดมานี่ก็นับคู่แล้วนี่
ครับ
คันมันไปมันจะไปทั้งทาง เลขสูตรนี่
อืม
มันดับคู่
มีหาหนึ่งมีสามเก้า
ขันมากัน
มีเก้าเจ็ด
ก็เข้ากันก็ของเบิ่นกันมันไปอันที่ไปเก้าเจ็ด
อ๋อครับ สามเก้ามี
มาในเก้าสามเก้าสามมันบ่ได้เพราะว่า เลขหลักหน่วย หน่วยบน หน่วยบน
อืม
สี่ห้าหกเจ็ดเก้ามาเสียบใส่หกเดี๋ยวมันบ่มีมานี่มันก็เหลือแค่นี้แค่นี้
ครับ
นี่มันเหลือแค่นี้
อืม เหลือเก้ามาตัวเดียว โอ้มันตัวนี้แสดงว่าเป็นเด่นเก้า อ๋อครับ
เลขมันมากเก้า
ห้าเก้าอืม
เหลือเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ด
โอ้เก้านี่จับใส่จังซี่
อ่า
เก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดหกบ่มี หกบ่มีเนาะครับ
มันนี่ คือเลขหน้าครั้งที่หนึ่งก่อนก่อนคือ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งคือสี่มันออก เลขหน้าครั้งที่หนึ่งน่ะนะ พอที่ตัดไปเลย
อืม
เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง งวดก้อนน่ะมันก็ สี่ห้าแปดอ่างวดก้อนมัน
อืม
ตัดสี่ทิมเหลือตั้งแต่ห้ากับหก มันก็มาห้าเจ็ดซะ บนมันก็หกหนึ่งซะไปหมดบัดนี้เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง
ครับ
คือหกสี่แปดหกแล้วก็เจ็ดกับแปด เลขมันหกมันบ่มีแปดมันก็บ่มีมันเหลือเจ็ดตัวเดียว
ครับ
เลขเขายืนเจ็ดไว้แล้ว
อืม ตัวนี้เขาส่งมาให้อาจารย์
ของคนสุราษฎร์อืม
คุณสุราช
มันให้มาจังซี่
ครับ มีราง
เรื่อง ลางมีสองตัว
เก้าหากับหนึ่งหา
อืม
เป็นราง
เขายืนห้าล่างเขายืนเจ็ดบน
โอ้
มานี่
และเป็นหลักสิบ
มานี่เรียกให้มานั่น เขาเสียให้มางวดก้อนเนี่ยก็ให้มา หกกับห้ายืนล่าง กินแต้มเดียวออกห้าเจ็ด
คือคือตัวนี้หลักร้อยนี่มาชั่วบ่อาจารย์ หลักร้อยมา
รักรักร้อยไหม
โอ้คือหน่วยสิบนี่คือเจ็ดเก้า
เนี่ยเพื่อตะวันแล้วว่าเด่นเด่นตัวนี้
เป็นเจ็ด
อ่าเด่นสี่ลักร้อย บ้านนี้
โอ้เอาสี่เป็นหลักร้อยอ๋อ
หวยมาจาก ไอ้ยังก็
สี่เจ็ด
นี่เด้อุดร เจ็ดกับสี่
เป็น
จากนครปฐมมาสี่
อืม
วันก่อนนครปฐมมาหนึ่ง
เจ็ดกับสี่อ๋อไอ้สี่นครปฐมนี่นครปฐมมา
เลขวิ่งเขาน่ะ อืมนครปฐมมาสี่ตัวเดียว อาจจะเป็น
เป็นเป็นหลักร้อยป่ะครับ
อาจจะเป็นลักร้อยก็ได้เป็นลักน้อยก็ได้
หลักหน่วยได้หลักร้อยได้
เราว่าวิเคราะห์เบื้องขึ้นเนี่ยเราก็ว่า มันตัวเด่นคือสี่เจ็ดเก้า ห้าเก้ามามันจะในตำแหน่งหลักหน่วย มาเนี่ย
ฮัลโหล
ของปูน่ะมันอยู่หลักสิบ
โอ้โอ้มานี่มา
อันนี้ของสุราษฎร์ธานีเนี่ยหวยคนสุราษฎร์
เอารถปุ๊บ กล้องเราก็จับอยู่นี่ล่ะ เลขชุดนี้งามนะปู่
เออ อันนี้มันเป็นเลขล่าง
เลขชุดนี้งามนะ
เนี่ย อันนี้เป็นเลขบน
ค่ะ อันนี้แม่นหยังคะนี่
สูตรอันนี้มันสูตรตัดดอกนี่เอาให้เบิ่งได้ตื้อ
อ๋อ อ๋ออันนี้ตัวตัด
ถ้ามันไปมันจะไปทางข้าง ไปทางข้างจังซี่
อืม ค่ะ มันสิไขว้จั่งซี้แม่นบ่คะ
อ่า มันก็คืออยู่ห้าหนึ่งหนึ่งห้ามันก็คือ
ค่ะ
เก้าห้าห้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ยก็คือแต่ว่าเก้าสามนี่มันก็เป็นได้แต่ว่าเลขหลักหน่วยมันมีสี่ห้าหกเจ็ด อยู่ในตำแหน่งหลักหน่วย
บัดนี้ตัวนี้มันบ่เป็นเจ็ดเก้าสามแม่นบ่
อ่า
มันสิเป็นเจ็ดเก้าสามได้บ่
เจ็ดเก้าเพิ่นว่างไว้จังซี่ของเพิ่นน่ะนะเพิ่นสุราษฎร์ ภาคใต้ เขาก็มีที่ไปที่มาของเขาคือกัน งวดก่อนเราว่าเราให้มาน่ะเก้าเจ็ดห้าหางเดียว
ค่ะ
มันออกห้าเจ็ดบาทเอง
ค่ะ อืม
อันนี้ก็คือกันเนี่ยเราว่างไว้ตัวเด่น
ค่ะ
สี่เจ็ดเก้า
ค่ะ เลขชุดนี้งาม อันนี้ควายมีสิทธิ์เป็นไปได้ อ่าลุงหนุ่ยจัดเอาเด้อ
มันเข้ากันอยู่ดอกกับปูสี่ศูนย์น่ะนะตัวนี้ตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
มันเลขเข้ากันละเรืองรอด
แม่นบ่คะ
คือคืองวดงวดนั้นเพิ่นวงกลมชิมหาแม่นบ่
อืม
ค่ะ
ครับ
ของปูบ่มีของปูมีเก้าห้าห้าเก้าอันว่า
ค่ะ
ของของเพิ่นเป็นเลขบนบ่สี่ศูนย์
แม่น
เก้าห้าตัวเดียวแม่นบ่
มันสิมีเก้าสอง เก้าสี่
มานี่
อ๋อ
เก้าห้า
เลขนั้นมันเข้ากัน
โอ้ก็สองก็สี่มา
แม่น
งวดนั้นของปูนั่นเจ็ดสามแปดสามของเราสามแปดเลขคือว่ามันเข้ากันอยู่ของปูเป็นตัวกลับ
อืม ครับ
ของเพิ่นเป็นตัวกลม
อ๋อครับ
มานี่งวดว่าหันนั่น เพิ่นให้สองหลักสองปูกับว่าบ่มีมันก็บ่เข้ากัน
ค่ะ
แล้วไปคนละทีบละทาง บัดนี้เลขมันเข้ากันนะนี่
เขียนไว้เลย โอเขียนไว้แล้ว
ตัวนี้ว่าทำไมเขียน
อืม
เออคันมันมาได้กันบนตัวนี้
ตัดเอา
สี่เนี่ยมันจะบ่ไปตารางคันมันมาคือว่าบน
อ๋อครับ
ท้าย
มานี่เก้าห้านี่ คันมาก็ได้ก็คือมันมาบนได้ก็ได้มาล่างก็ได้ว่าเรียนนครปฐมเนี่ยเก้าห้าล่างกับหนึ่งห้า แต่บนให้เจ็ดเก้า
ค่ะ
เนี่ยของกูเป็นเก้าเจ็ด
อืมสามสี่ห้าเป็นหลักร้อยเนาะ
ของกูเป็นเจ็ดเก้าห้าของเขาเป็น ห้าเจ็ดเก้า
สามสี่ห้า
สามหลักร้อยนี่คืออยู่เด้อปู่
ปูสามแปดต้องให้สามครับ
แล้วว่ากูก็ใจห้อนอยู่นั่นมาไอ้ตายแต่พวกอันเรียกตามล่างขึ้นก็ได้ใจห้อนอยู่ดิ
เออนั่นล่ะผมอยากฟัง
เอายังบ่ทันมา
อืม
ตัวนั้นล่ะ
บ่ค่ะ
มันตั้งแต่มาวันที่ยี่สิบเก้าคุณ
ยี่สิบเก้าติ
เขาได้มาแล้วแต่ว่าเขาบ่บอก
อืม
อ๋อ
อืม
ใจเย็นๆว่าท่านถ้า
อ๋อ
เออ
ปู
ไปวิ่งเอาอยู่
ให้ปูเอาไปลงมาบ่ได้ตรงนี้ดอกมันใจเย็นๆนั่นว่า แต่ว่าเลขมันเข้าแล้วมันเข้ากันกับเลขวิ่งเขาสามล้านแล้ว
ค่ะ
เราบ่บอกที่ซื้อ เข้ากันแล้วละปูว่านั่นแต่ว่าผมไม่ได้บอก
อืม
ให้เมื่อวันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าผมยังจะบอก
ค่ะ
อืม
บอกเลยปูไปลงเลยคลิปผมบ่ได้แพงจะเบ็ดมันว่า
อืม
บอกเป็นวิทยาทาน เอฟ ซี ไปเลย คันว่าว่าปูนี่ผมก็บ่ให้มันบอกจังซี่
ค่ะ
เราเป็นสร้างแอร์
อืม
เราเอามาซองละห้าหมื่นซองเดียวนั่นน่ะ
ครับ
เลขซองเขา งวดก่อนเอามาหกกับหนึ่งเลขซอง
ในในนี่ก็ถ่ายไว้แล้ว
มันก็ออกแล้วกันซะ
นี่กดนี่มันก็สิไปนี่ กดรูปกล้องเนาะมันก็สิไปในอันคลิปเราเราก็กดถ่ายได้
แล้วว่ารอดตั้งแต่เลขวิ่งสามล้านไผก็ได้
ครับกทิ
หากมาถามแต่ปูเมื่อว่าก็ได้มา
รอตัวนั้นล่ะครับ <laughs>
แต่ว่าของนครปฐมสำนอสีของมันน้องบัวลำพูน่ะงวดก่อนมาเจ็ดกับสาม
อ่า
ค่ะ
ครับ
มันก็มาเจ็ด
ครับ
บ้านนี้น้องบัวลำพูนี่อุดรนี่มาเจ็ดกับสี่มันสิไปเยอะตัวหนึงเลขเขาเหรอเลขเขาเป็นตะบนเด้อ
ครับครับ
บ่เกี่ยวกับล่างเด้อ ขันเก้าขันเก้ามาบนที่มันสิออกใส่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสี่สี่เก้าเลย
อืม
ขันเก้าว่าน่ะมันออกใส่
อืม
ว่าหันก็มันไปตารางเจ็ดก็ไปตารางบนก็ไปลักร้อยนะ กูได้หนึ่งกูก็มาเจ็ดหนึ่งแล้ว
ปูตัวนี้มันชนกันเนาะ
มันคือกันกับของกระเจ้านี่
ค่ะ คือกันเลยนี่ตัวนี้กับตัวนี้
เออ เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าไผที่ถือไผที่อยู่ตดอยู่ติ่งไผที่อยู่ตามตามตำแหน่งนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ ค่ะ
ของเรานั่นว่าเจ็ดหลักสิบ
อืม
ของปูนว่าเจ็ดหลักร้อย
ค่ะ
มันเรียกมันบ่ขับเจียนหาหาอยู่เทิงเจ็ดอยู่ใต้ห้าเจ็ดเก้า ขันเก้าห้าเจ็ดขันขามเสียน
ค่ะ
สี่กับเจ็ดอยู่นอกกันสี่ เจ็ดเก้าเก้าอยู่เพ่บ่ขามเสียน สามอยู่นี่สามกับเก้าอยู่กันสาม เจ็ดเก้าอยู่นอกกันบ่ขามเสียน เลขมันเล่นได้นะ เออ เลขนั่น คือ สลากออกมาปั๊บ เพราะว่าสิเอาตัวใดตัวใดนี่เขาจะบอกไว้เลยเขาจะดึงออกตลาดขายแพง
ค่ะ
มาในงวดก้อนก็หาเจ็ดก็ขายแพงก็เป็นเลขดัง
ค่ะ
หาก็บ่ได้นั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
งวดนี้ก็คือตัวนี้ หายากแล้ว
ค่ะ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านั่น
จ่ายเครื่อง
เออ
เขาจ่ายเครื่อง
หายาก
ชุดนี้ก็จ่ายเครื่อง
นั่นละ คันเขาจะเอาตัวใดออกเนี่ยเราวิเคราะห์เมื่อคืนเราว่าให้ฟังเบิด เรามาวิเคราะห์เมืองเลขอะ ถ้างวดไหนเลขมันจะล็อกเนี่ยมันจะ ขายแพง เวนสลากออกมามันก็ไม่มีหาก็ยาก
อืม อืม
คนที่เขาประมูล
ล่างเก้าห้า
บัดนี้มันก็เลยหายาก
บนเก้าห้า
ครับ
เลขเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนั่น
เอา
เก้าสี่ตัวนี้ก็อันแล้วในเว็บตัวนี้ก็อันในเว็บ
ค่ะ
ขึ้นสีแดงไว้แล้ว
ค่ะ
ตัวนี้บ่อันนี่
ค่ะ
อืม
มันก็ออกแต่เลขอันละยามใดก็ได้มันจังใดบ่นี่
จักสิออกมาเฮ็ดอีหยังเนาะ
มันสิเบิดนี่เบิดกินก็บ่เบิดจักเที่ยโยมก็ได้
บ่หมดแหล้วสิมาล้อกันเล่นอยู่บ่เซาจั่งซี้
จะออกแต่เลขอันเลย
เอา ครับเอาตัวใดบ่อั้นก็เอาตัวนั้นเด้อพี่น้อง ตัวอั้นจะไปออนซอน ครับมันสิออกตัวบ่อั้นนี่ล่ะ อันนี้แนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปด ก็เป็นตัวเลขสวยๆงามๆครับของพี่น้องอ่าท่านผู้ชมทางบ้านก็เบิ่งเอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับจังใดก็เอาไอ้ ตัวเลขสวยๆงาม ครับมื้อนี้ทางช่องเอามาฝาก
อันนี้ ของแม่น้ำหนึ่งเนี่ยนี่
อ๋อ
ตรงกันเนาะ
ครับ
ว่าแม่นแม่นอยู่นะของแม่น้ำหนึ่ง
หลายสำนักครับหลายสำนักตัวนี้เนาะ
อ่า
ครับขอมาแล้วจะลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องบ้านเฮาเก่าซี หรือว่าช่องบ้านเฮาพาโชคเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าปูนได้มาก่อน
ครับ ครับอืม
<laughs> มันของแม่น้ำหนึ่งมันมาตรงกันที่คือ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ ครับ อย่าลืมกดติดตามกันเพื่อคลิปหน้าบ่ได้พลาดพี่น้องครับ
ตัวเลข
สำหรับคลิปนี้
ตัวเลขก็ให้ก่อน
ครับ
มันนี่ เลขว่าถ้าเป็นเลขอั้นทำได้วันนี้
อ่าครับ